มันห่างไปโดนแล้วครับกะตั้งแต่ให้เพิ่นปลูกนะครับ ไว้เป็นระยะเวลาสามปีที่ผ่านมานะครับ แต่เริ่มต้นมันก็บ่มีหยังหรอกครับหม้องนี้มันก็สิเป็นเขาเจ้าปลูกต้นยูคาก่อน พอเสร็จปลูกต้นยูคาเสร็จก็เลยรื้อต้นยูคาออกก็เลยมาขุดสา มีสาหน่วยหนึ่งพี่น้อง สาหน่วยหนึ่งอ่ะอยู่ทางพุ่นนะครับ สาหน่วยหนึ่งนะครับ ก็เลยว่า เริ่มต้นนะครับ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดการเกษตร
สองหนึ่ง
พี่น้อง เอาครับบ้านพี่น้อง มานี่สินะครับ นี่บักพร้าวครับนี่ปลูกเลี้ยงไว้พ่อเพิ่นปลูกเลี้ยงไว้ครับก็ให้มันใหญ่ครับก็ เป็นบุญเป็นงานนะครับก็สิได้แจกพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็เฮ็ดเพื่อแผ่นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามพระราชบัญญัติของนายหลวงรัชกาลที่เก้าเฮานะครับผม สามปีครับนี่สามปีนะครับสามปีนะครับอันส่วนฝั่งด้านนี้ครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น นะครับป่าไผ่ ผมจะแบ่งสิครับไผ่แล้วก็ต้นไม้อย่างนี้สิครับตรงนี้ผมสิมีโครงการเอา เอาไก่เขามาเลี้ยงในนี่ครับ ผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ดไก่อารมณ์ดีครับ อันนี้เป็นอันเก่านะครับอันเก่าที่เฮ็ดไว้บ้านที่เนี่ยนี่ตั้งแต่สมัยเรียน มัธยมประถมเลยครับนี่เคียงรถอีแตกนี่ของพ่อเพิ่นครับ เคียงเพิ่นเอาออกแล้วเพิ่นเอาไปสูบน้ำใส่หน้าข้างล่าง บ้านที่นี่ก็เลยว่า มองโซลาร์เซลล์นี่ครับ ก็เลยว่ามองนี่สิเอาเฮ็ดโซลาร์เซลล์เพราะว่าตะกี้ใส่น้ำมันเด้พี่น้องนี่ใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมัน ก็เลยว่าอยากเฮ็ดใหม่ ว่าสิเฮ็ดโซลาร์เซลล์ก็ไปเบิ่งแล้วล่ะครับถ้าผู้ใดมีโซลาร์เซลล์ดีๆถูกๆนะครับก็มาบอกกันนะนะครับสิได้อุดหนุนนะครับก็เลยว่าสิใส่บ่อโซลาร์เซลล์แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งว่าจักนิ้วพี่น้องนี่เบิ่งบ่ทันได้เป็นว่าจักนิ้วครับก็สิอันนั้นเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ก็ สิเฮ็ดระบบน้ำนี่ครับน้ำ สิเอาไปพุ่นละทางเก่าพุ่นละทางลงสาน้ำแน่นะครับแล้วก็ เอาไปใส่หม้องให้ไก่กินแน่ครับ นะครับนะครับทางพุ่นละครับสาน้ำครับพี่น้องสาน้ำหม้องเก่าทางพุ่นครับเดี๋ยวสิเป้งน้ำใส่สาครับ นะครับ ของนี้ <coughs> ก็เรียกว่าเห็นเข้าเจ้าเลี้ยงเป็ด ก็เรียกว่าสิอยากเลี้ยงเป็ดป้าดโถมันสิเลี้ยงหลายอย่างได้ว่ากันกับกบไปแล้วครับ มันก็เรียกว่าหมองนี้ก็เรียกว่าสิเป็นเป็ดนะครับเนี่ยครับผม อันนี้ครับสิ เพิ่นปลูกบ้านครับเนี่ยปลูกบ้าน นะครับปลูกมัน เป็นอาณาจักรของการปลูกมันเข้าเจ้านะครับผมเนาะ นะครับ ก็แล้วแต่คนมาครับบางคนเขาเจ้ากับปลูกมันครับแต่ว่าผมมักเกี่ยวกับพวก อ่า การเกษตรผสมผสานตามที่บอกไว้แล้วครับตรงนี้ว่าสิเฮ็ดนี่ครับเลี้ยงไก่ ผมเห็นอันนึงของเขาเจ้าเฮ็ดไก่อารมณ์ดีนะครับผมเนาะ ผมก็เลยว่าอยากเฮ็ดเลี้ยงไก่ครับ ในนี่นะครับเอาไก่มาใส่ ปลาไผ่นะครับก็จะดีนะครับผมเนาะ ติดต่อน้ำนะครับต่อน้ำขึ้นมานะครับต่อน้ำขึ้นมานะครับ เฮ็ดเลี้ยงกอกเลี้ยงไก่ไปนะครับ ก็บ่ได้คิดว่าจะเป็นไก่ไข่หรือไก่หยังครับ แต่ว่าก็เบิ่งๆไว้ครับว่าอยากจะเรียกไก่บ้านครับ ไก่ตามสายเลือดจังซี่ครับ แต่ว่าผมเบิ่งไว้ก็จะเป็นไก่นั่นครับพี่น้อง ไก่ ไอ้หางดำนะครับ หางดำสัตว์เว้าซื้อถูกบ่บุครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าไก่จะเป็นอะไรนะครับผมเนาะไผ่นี่ปลูกไว้ครับไผ่นี่ปลูกไว้คือ ไม่ได้จำกัดนะครับว่าไผ่นี่ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ปลูกเลยครับตอนแรกมันความแห้งแล้งมันมีอยู่ตรงนี้หลายแล้วที่นี่ก็เลยว่าอยากให้มันเป็นโฮมเป็นลมเป็นลื่นนั่นสิครับก็เลยปลูก ขอเข้าเจ้ามาแน่จังสิครับ กิมซุ่งก็มีจังสิครับ ขอเข้าเจ้ามาแน่แล้วก็ เอา ไผ่ธรรมดามาปลูกแน่ปลูกแซงกันไปจังสิครับ ผมก็เลยว่าเอ้า ครับปลูกไผ่นะครับมองนี่ก็เลยว่า สิแบ่งออกมองนี่สิเป็นไก่ ก็เลยว่าเห็นในคลิปเข้าเจ้าแล้วครับ เข้าเจ้าขุดคลอง นะครับก็สิขุดมือนี่นะครับ ขุดมือนะครับ ก็สิได้เขียนแบบแปลนเขียนโครงการว่าสิเป็นจังไดนะครับ ผมเนาะ นะครับ เอาฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามครับ ฝากติดตามครับ ขอบคุณหลายๆครับ